จะถ่ายรูปให้หน่อย
ส่งกินของขี้เนาะ
เอาอีกวะ เอาอีกวะ
เอาอีกวะเอาใส่มันเบิดใส่มันเบิดเอาอีกตัวหนึง
เอาลายคาไอ้แป้งมันก็ตัวนี้
พร้อมไป
โอ้
เบ็ดมาถือพร้อมนี่แม่
<laughs>
โอ้เสียงมันคือกันสิ
เดี๋ยวเอาเบ็ดก่อนเลย
ได้ถ่ายบ่มือนะ
หัวยู่เว้ย
เออ
ไอ้แป้งเฮ็ดจังแนว โอ้นี่ไหมเอาหานี่ไหม
พร้อมแล้วเนาะ เอาเงยหน้าขึ้น
เลย
หนึ่งสอง
กูเลยกูขึ้นเลย
เออ
เดี๋ยว
เอาอะไรอีกลายหนึงเนาะ
ไอ้ไรนี่
หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยว
ได้แล้ว
แม่ล่ะนี่ก้มนะ
บ่จุบ่จุ
เอาละมั้ง
เอาวางก็วางทำไม โอ้ อย่าลืมกดติดตามคลิปจากพวกเราด้วยนะครับ กรุณากด Subscribe ใต้คลิปเลยครับผม จุ๊บๆ